นี่ค่ะเห็ดปวก เห็ดปวกจิก จิ้มยาจิ้ม งัดทังงัดทังงัดทังงัด งัดทังงัดทังงัดทังงัดพี่น้อง นี่
เจ้าแมว
กำลังอ่อนเกิด
เออเดี๋ยวนะ
เอางัดบัดนี้ โอ้ คนน่ะ คักแน่บ่ เห็ดปวกดอกงามๆ มากๆ เลย
โอ้ยบ่ได้บ่เห็น
นี่ เอฟซีค่ะ เอางัดทั้งงัดเลยเฮา ย้ายคนให้แน่
เออ อันงัดแล้ว
โอ้ เสียมแหม
แม่นละมันค่าน่ะ เสียมอัน
ทางคุณ
ยาพี่ ดู นั่นนั่นนั่นอีกดอกหนึ่งเรา
ซักไว้ เบิ่งเอฟซีค่ะ นี่ กำลังผุดขึ้นนี่ เออ พุ้นน่ะ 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 เอา งัด เอิ้นแน่ ดูเอฟซีค่ะ อู้หูหูหู เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง พุ้นน่ะ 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 งัดทังงัดทังงัดทังงัด
พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ ใช่เนาะ
พุ้นน่ะ นี่ดิ ดอกน้อยๆ อย่าพี่ ดอกน้อยๆ ก็เกิด มันกำลังผุดแหม อุ๊ย ขาเหี่ย คิ้ว นี่พี่น้อง หาพี่น้องหา นี่ดอกหนึ่ง มันดอกดำๆ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดปวกกัน เห็ดปวกจิกเด้อค่ะ เห็ดปวกไก่ดำ เห็ดปวก โอ้ อุ๊ย ตีลังกากลับหลังเลย อู้ คนเอาเลย งัดมันเลย ดอกงามๆ เนาะ น่ะ โอ้
ขุดเอาฮอดปวกครับ
ขุดเอาเลย มันกำลังโผล่เด้เนาะ เออ มันกำลังเพิงดินขึ้น นี่
เห็นจามหัว
ถ้าไม่ดูดีๆ ไม่เห็นเด้อพี่น้อง บ่เห็นเด้อ มันดำ เพราะว่ามันชื่อว่าเห็ดปวกไก่ดำ นี่ นี่ บักใหญ่หนึ่ง ซักยาย โอ้ บ่ขึ้นเด้อยาย มาหอดเหงามัน
มันอันนั้น มัน
โอ้ย มันหักแล้ว
มันคาเคีย
โอ้ นี่ได้ดอกหนึ่ง
ไป
นี่
นั่นบานแล้วตอนนั้น
เออ พูดหาพี่น้องคะ
มันกำลังบานสิ
เออ มันกำลังบานต้องหาดอกตูมมันได้ปะเนี่ย
มันได้ยินเสียงคนมันกำลัง
อะ มันหลบ โอ้ย พี่น้อง ดอกงามๆเลยนะคะ งามๆพี่น้อง เก็บม่วนม่วนญาติกัน <laughs> มานำกันกับญาติกันเด้อ เอางัด
เสียมซักไว้แล้วก็ยังสิไปเอาดอกเห็ดเลย เออ บ่เห็นหอดเสียมเห็นแต่เห็ดนะ อันนี้เห็ด
น้ำ งัด โอ้โห งัดเห็ดก็อู้
บ่เห็นเสียม
จิ้มเลยนะคะ นี่
มีดอกนะ
นี่ดอกนะ งัดทางงัดเลยค่ะพี่น้องคะ เสียงคนดอก ดอกหนึ่ง ขาอ้วนๆ ขาอ้วนๆ อวบๆ งามๆ นี่ อย่าปาก อย่าปากดังเด้อ เอฟซีค่ะ เพิ่นสิฮู้ว่าเฮาเก็บอยู่นี่ โอ้ ขายังงามเลย ใส่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกจิก เห็ดปวกกัน บ้านอายาเอิ้นเห็ดปวกไก่ดำ เพราะว่าดอกมันออกสีดำๆนะ งัดก่อน อย่าฟ้าวอย่า เสียงก็ยังคนมาเนี่ย เอฟซีค่ะ กำลังขึ้นมา เอื้อยเพิ่นกับมานี่ละวังหนึ่ง
หวี
โอ้ย มองจะไปมีแต่หนามมันยัง
กวาดอีก กวาดหาเลย
แนมเอา
โอ้ พี่น้อง ดอกงามๆเลย มันกำลังเกิดพี่น้องคะ คันบ่เบิ่งดีๆบ่เห็นอีหลี
ย่างมาหนีหมดเลย
กลัวบ่ได้ไปใส่ดอก
มันเหยียบแบบสิเหยียบ
ว่ามันเหยียบเหรอบ่
เดี๋ยวขาดมาน้ำมือ
มันก็น้อยคักน้อยแน่ อันนี้เห็ดไข่นะคะ เห็ดไข่คือเห็ดเรา เห็ดไข่ สีขา เห็ดปวกตาบพี่น้อง มีหนึ่งดอกค่ะ เว้าแฮงบ่ได้ เพราะว่าคนอยู่หลาย เห็ดปวก เห็ดปวกดอกงามๆเลยนะ นี่นะคะ เอฟซีค่ะ งาม งามอยู่ เห็ดเผิ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆเลย วันนี้เข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมนะคะ FC ค่ะ นี่เห็ดเขาไข่ วินี่เด้พี่น้อง เห็นแล้วดอกงามๆเลย โอ้ย มดกระเจาะ พอแล้วพี่น้องคะ เห็ดเผิ้งแย่ เห็ดเผิ้งดำ นี่เห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งดำพี่น้อง อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย ผลไม้ป่าก็คือบักผีพวน นี่กำลังสิสุก กินได้นะคะ รสชาติออกเปรี้ยวๆ อันนี้ลูก อันนี้หน่วยดิบมัน นี่หน่วยดิบมันนะคะ อันนี้ลูกที่กำลังจะสุกแล้ว อายาสิเอาไปบ่มไว้ คันมันสุกมันจะเป็นสีแดง สุกมันจะเป็นสีแดงนะคะ FC ค่ะ กินแซ่บอร่อย ออกรสเปรี้ยวๆนะคะ ผลงานวันนี้นะคะ FC ค่ะ ได้เห็ด มีแต่ดอกงามๆ มีเห็ดปวก เห็ดตะไคร้ แล้วก็เห็ดเผิ้ง เป็นตาแกงแซ่บอยู่พี่น้อง งามๆเลยนะคะ ก่อนสิกลับ ซื้อขนมมาให้หมากินพี่น้อง ซื้อขนมมาให้น้องหมากิน ได้โตนมัน แซ่บบ่ กินหลายๆเด้อบักหล่า อีหล่า น้องหมาน่ารักนะคะ เพิ่นเอามันมาปล่อยไว้ มันก็เลยออกลูก วันนี้ประสบผลสำเร็จนะคะ FC ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ